ห้องผมเองในสตูดิโอเนี่ยมีอุปกรณ์เยอะแยะไปหมดแล้วก็ค่อนข้างที่
รกมากครับ
ก็เลยอยากที่จะแบบเอ้ยหาอุปกรณ์อะไรก็ได้อะที่มันสามารถ management อุปกรณ์ต่อหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งขาตั้งกล้องอะไรเงี้ยเผอิญพอดีว่าสปอนเซอร์ของผมเนี่ยเขาไปเอาอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งมาไอ้ product เนี้ยมันชื่อว่า GearTree ยี่ห้อ
Falcam.
มันจะมีทั้งหมด สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันที่แบบว่าติดกับตัวโต๊ะได้กับอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือเป็นแบบเสาที่เอาไว้ค้ำกับพวกเพดานเลยห้องเนี้ยข้างบนเนี่ยเพดานมันเป็นคานเหล็กอยู่ผมก็เลยคิดว่าเอาไอ้เวอร์ชันนี้มานั่นแหละมันน่าจะทำให้การจัดการห้องเนี่ยมันง่ายขึ้นนะเพราะว่าถึงแม้จะติดที่โต๊ะเนี่ยมันอาจจะเกะกะและหามุมลำบากและนี่ก็คือสภาพห้องปัจจุบันนะครับณตอนนี้ก็คือดู คืออันเนี้ยเป็น setup live แบบเล็กๆเลยนะไม่ได้ setup ใหญ่อะไรมากมายแต่ว่าอยากให้ทุกคนนะ pan กล้องไปดูตรงนี้ มีทั้งบันไดมีทั้งขาตั้งกล้องเนี่ยกองเตียงแบบกองเตียงกองเรียงเต็มไปหมดเลยทุกครั้งเลยเนี่ยที่เวลาเราถ่าย Product หรือว่าเราจะไลฟ์เนี่ยเราจะต้องจัดการย้ายไฟย้าย C-stand พวกนี้เอาขาทรายเนี่ยยกออกนู่นนี่นั่นทำทุกอย่างพอเราจะสวิชกันใช่ป่ะระหว่างถ่าย Product กับถ่ายไลฟ์เนี้ยอุปกรณ์ต้องรื้อใหม่แล้วก็ต้องจัดใหม่ทุกครั้งคือพอเรามีโต๊ะที่เต็มแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไอ้ของที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยเอามาวางไว้ในโต๊ะทำงานแบบชั่วคราวคุยโคตรรกอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ไฟต่างๆนะที่เราทุกครั้งที่เราใช้แล้วเราต้องเก็บก็คือเก็บใส่กล่องตัวนี้อันนี้เป็นของ Nanlite ทั้งหมดเลยอ่ะ วันนี้นะครับเราจะจัดการกับ space พวกนี้ให้อยู่หมัดโดยอุปกรณ์นี่เลย โอเค คัตเตอร์ไป เดี๋ยวเราเรามาดูกันนะครับว่าพอติดแขนขาทั้งหมดแล้วเนี่ยฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยจะใช้งานได้เป็นแบบไหนเดี๋ยวไปดูกัน เอาละครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับเดี๋ยวพาไปดู ติดไฟ ติดขาตั้ง แล้วก็มีแมวมาดูด้วย หลังจากที่เรา set up ตัว GearTree เสร็จแล้วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้เลยนะว่าห้องของเราตอนนี้เนี่ยถูกจัดแจง space ออกมาได้แบบลงตัวมากๆเลย ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะต้องใช้ขาไฟจำนวน สอง ขานะ แล้วก็มีกล้อง หนึ่ง ตัว พอมีกล้อง หนึ่ง ตัวเราก็ต้องมีขาตั้งกล้องอีก หนึ่ง ตัวด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าตัว space นี้จะถูก fix เอาไว้แล้วเนี่ย เรายังสามารถที่จะเคลื่อนนะครับมุมกล้องไมค์แล้วก็เคลื่อนไฟได้ด้วยนะ เพียงแค่เอาโต๊ะทำงานมาตั้งไว้นะครับ เราก็จะสามารถ set up space ในการทำงานได้หลากหลายรูปแบบมาก ๆ เลยครับ อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับก็คือจะเป็นตัวเสานะครับ เป็นแบบ ceiling stand นะครับ ซึ่งเอาไว้ยึดกับตัวเพดานของเรานะครับสำหรับใครที่มีบ้านที่มีเพดานแบบปูน หรือว่าเป็นแบบคานเหล็กแบบผมนะครับ ก็สามารถใช้ตัวที่เป็นแบบ ceiling stand ได้นะครับ แล้วอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น triangle extend arm นะครับ เอาไว้สำหรับใส่ตัวไฟนะครับ ไฟที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น Nanlite Forza หกสิบ จะเป็นแบบเบาๆนะ ผมดัดแปลงนะครับให้ใส่ arm ของ C stand เข้าไปทำให้ตัวไฟเนี่ยสามารถยื่นและปรับองศาได้ตามที่ผมต้องการครับ ซึ่งการเมาส์ตัว Triangle Extend Arm หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆนะครับ อันเนี้ยมันจะเมาส์ด้วยตัว clamp นะครับ ซึ่งติดตั้งได้ง่ายมากๆเลย ตัว clamp ที่ผมใช้นี้จะเป็นแบบ สาม ทางนะครับ เป็น three mounting point นะครับ ส่วนอีกอุปกรณ์หนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะใช้แขนนะครับที่สามารถปรับน้ำหนักและต่อความยาวได้ กับหัว pan นะครับที่เป็น สาม ทิศทาง tilt head นะครับเอาไว้ติดตัวกล้องแบบนี้นี่ ส่วนสำหรับไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยผมใช้นะครับเป็น boom arm นะครับ ซึ่งทุกอย่างนะครับอุปกรณ์ทุกตัวที่ติดตั้งในนี้เนี่ยสามารถติดตั้งผ่านตัว clamp ได้เลยครับอ๋อแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ก็คือผมจะใช้เป็น Table Top นะครับเป็น rectangle นะครับเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับหรือว่าคุณยังสามารถหาเป็นแบบวงกลมมาใช้ก็ได้นะ นอกเหนือจากอุปกรณ์ที่ผมมีตรงนี้เนี่ยทาง GearTree เนี่ยก็ยังมีอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับที่สามารถทำให้คุณ customize working space ของคุณได้อย่างอิสระมากๆเลยล่ะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้นะครับ space การทำงานของผมในห้องนี้เนี่ยถูกจัดสรรได้อย่างเรียบร้อยมาก ๆ เลยด้วย GearTree นะครับสำหรับใครที่สนใจ Product นี้นะครับ GearTree นะสามารถติดต่อได้ที่ Big Camera นะครับ หรืออีกที่หนึ่งนะครับคือ The Digital STM นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่รับชมครับ ไปก่อนละ พบกับ Tips and Tricks ดีๆในการถ่ายวิดีโอได้ที่ Benjamin Filmmaker นะครับ ไปละ บ๊ายบาย